กลับมาติดตามข่าวเด่นประเด็นใต้ในช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ
เริ่มต้นกับข่าวดีเกี่ยวกับที่ดินทำกินของชาวจังหวัดกระบี่กันครับ โดยชาวจังหวัดกระบี่ปลื้มที่กระทรวงมหาดไทยได้มอบโฉนดที่ดิน ในโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน หลังรอคอยมากว่า 40 ปีครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้นิคมสหกรณ์อ่าวลึกตำบลคีรีวงศ์อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ให้เจ้าของที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือมีหลักฐานสค1นส3และนส3กในพื้นที่ตำบลคีรีวงศ์อำเภออ่าวลึกจำนวน 70 แปลง เนื้อที่ 23 ไร่ มูลค่า 35 ล้านบาท โดยผ่านการเดินสำรวจออกโฉนดและรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอบคุณจังหวัดที่ดินและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่ได้เร่งเดินสำรวจที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งล่าสุดพบว่าปี 2566 สามารถดำเนินการมอบโฉนดที่ดินได้เกินเป้าหมายที่กำหนด คือกว่า 50,000 แปลงทั่วประเทศ ในขณะที่ปี 2565 ที่ผ่านมา ก็สามารถดำเนินการได้เกินเป้าที่กำหนดเช่นกัน ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าถึงแม้จะมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล โครงการดังกล่าวจะได้รับการสานต่อ เพราะการออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไปฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ขอบคุณทางกรมที่ดิน และก็ทางจังหวัดกระบี่นะครับที่ได้ เดินสำรวจและก็ออกโฉนดให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย เป้าหมายทั้งประเทศ 50,000 แปลงเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะได้เกินเป้าหมายนะครับปีที่แล้วเนี่ยได้เกินเป้าหมาย ปีนี้ก็ตั้งใจว่า ก็จะเกินเป้าหมายนะครับ ผมเองก็ ดีใจกับพี่น้องประชาชนที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องเขารอคอยอย่างยาวนานนะครับ ส่วนอำเภอที่เหลือเนี่ยจะเร่งรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าการครอบครองที่ดินที่มีโฉนดที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยถือเป็นการครอบครองที่ดินโดยมีเสถียรภาพนะครับ สามารถนำไปลงทุนได้ สามารถนำไป กู้นะครับเพิ่มทุนมาได้
ด้านของนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่าจังหวัดกระบี่เป็นหนึ่งใน 69 จังหวัดทั่วประเทศที่ได้เข้าร่วมโครงการเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดของกรมที่ดินในปี 2566 ซึ่งขณะนี้จังหวัดกระบี่ได้สำรวจที่ดินแล้ว 721 ระวางกว่า 600 แปลงในพื้นที่อำเภอปลายพระยาอำเภออ่าวลึกและอำเภอเขาพนมในส่วนของอำเภอปลายพระยาได้ดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้วส่วนอำเภออ่าวลึกได้เดินสำรวจเรียบร้อยแล้วรอการขึ้นรูปแปลงและลงนามในโฉนดที่ดินและจะดำเนินการต่อไปในพื้นที่อำเภอเขาพนมซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้ครบทุกแปลงในปีงบประมาณนี้ ขณะที่นายสมเกียรติจันเทพอายุ 61 ปีค่ะ เกษตรกรชาวตำบลคีรีวงศ์อำเภออ่าวลึก เป็นหนึ่งในผู้ได้รับโฉนดนะคะ ก็บอกว่ารู้สึกดีใจมาก ที่ได้รับโฉนดที่ดินทำกินจำนวน 6 ไร่ รอคอยที่จะได้รับเอกสารสิทธิ์มากว่า 40 ปี เพราะก่อนหน้านี้ที่ดินดังกล่าวเป็นสน.3 แต่เมื่อได้รับโฉนดก็จะได้มอบให้ลูกนะคะ เพื่อต่อยอดใช้ประโยชน์ในที่ดินต่อไป ฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
รอคอยเวลานี้เป็นเวลา 40-50 ปีแล้วที่ไม่มี ที่คอยมานะ แล้วก็มีวันนี้ ได้มา6 ไร่ และยังมีอีก7 ไร่ที่ยังไม่ได้ครับตอนนี้ ที่ตรงนี้ที่ทำใช่ทำสวนและก็ตอนนี้ก็ทำปศุสัตว์อยู่ด้วย
แต่คิดว่าจะมอบให้ลูกหลานมันก็ง่ายใช่ไหม
ครับมันให้ขึ้นเนี่ยให้ขึ้น